ฮัลโหลแนน มายัง มาตอนไหนนี่เขารอนานแล้วนะ เขานั่งรอหน้าห้องนะ โอเค รีบมาด้วย
เฮ้ย เมย์นี่หว่าทักดีไหมวะ เฮ้ยทักดีไหมวะ ทักทักดีกว่า เอาเมย์จะไปเรียนตอนไหน
พอดีเขารอเพื่อนมารับอยู่อะ
อ๋อนึกว่าไม่มีเพื่อนมารับ
โอ้ยมียุไปก่อนเลย
โอเคงั้นเจอกันนะ
โอเคบาย
แม่ปะ
กว่าจะมาได้เนาะ แนนวันนี้จะไปวิ่งไหมนี่
ไม่อ่ะจะกลับไปนอนมองอะไรอ่ะ
เออ วิ่งคนเดียวอีกละ
ทำไมนานออกมาจังวันไหนบอกว่าจะไปวิ่ง ออกมาแล้วเนี่ย เอ้าเมย์จะไปไหนนี่
ว่าจะไปวิ่งอ่ะ
ไปไปกับใครอ่ะ
เออว่าไปคนเดียวอ่ะไม่มีเพื่อน
งั้นเราไปด้วยได้ไหม
ไปดิไม่มีเพื่อนเหมือนกัน
ไป
น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หัวจากได้ฮักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความฮักเฮาสอง ก็อยากสมหวังอยู่เด้อย่าให้พังเพอย่าให้ได้
เป็นอะไรไหมนี่
ไม่ไม่ได้เป็นไร
ไม่สบายหรือเปล่า
ไม่เราสบายดี
อ๋อโอเควิ่งต่อ
กินอะไรดีมึง อะไรก็ได้ร้อนอ่ะ
เหนื่อยวะ
เป็นไงบ้างวิ่งมา
โคตรเหนื่อยเลย
เฮ้ย
วี
มึงมึงเมื่อกี้เห็นไหมปานกับเมย์ไปด้วยกัน
มันไปด้วยกันบ่อยนะไม่ใช่แอบแซบกันหรอ
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่พวกมันไปวิ่งด้วยกันเฉยๆหรือเปล่าคิดมากพวกอ่ะ
ใช่หรอมึง
อืมไม่ใช่หรอก
กูว่ามันแอบแซบนะ
อืมเดี๋ยวต้องเรื่องนี้ต้องพิสูจน์นะเอ้ย
แล้วเราขอห้องน้ำห้องแกก่อนได้ไหม
เอ้าห้องแกก็อยู่นี่เองไง
ไม่มันไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะดีเหรอวะ
ไม่ไม่เป็นไรหรอก
อะไรวะ
ร้อนขึ้นห้องไปเปิดแอร์ไปเร็วๆโอ๊ยคันหัว
นี่ไงมึงมันกำลังขึ้นห้องกันแล้วมึง
เอามึงถ่ายไว้ถ่ายไว้มึงว่าแฟนมันจะรู้ไหมวะ
ไม่รู้หรอกถ่ายไปเลยเป็นหลักฐานมึง
ถ่ายเลยมึงถ่ายแล้วไปบอกแฟนมันไหม
อืมไปบอกมัน
ใช่ใช่ใช่โอ้ยแม่ง
ต้องโพสต้องโพส
เป็นมึงมึงยอมไหม
กูไม่ยอม
กูก็ไม่ยอมถ่ายไว้เลยกูจะไปบอกแฟนมันอีนี่มันเป็นคนไม่ดี
อืมใช่กูไม่ยอม
คนไม่ดีต้องโดนไปแล้วมันเข้าไปแล้วมึงเข้าไปดูดิหน้าต่างมันล็อกไหมไปไปเปิด นี่มันมันไม่ได้ล็อกว่ะถ่ายไว้เลย ถ่าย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  มันทำอะไรกัน
มึงยังพูดกันอยู่อะ
เออเออเออไม่เป็นไรถ่ายไว้มันอยู่ในห้องด้วยกันมันก็ไม่ดีอยู่ดีแหละ ถ่ายเสร็จแล้วกลับมากลับมา เอาไปบอกแฟนมันไปมึงเอาไปบอกแฟนมันมึงอะพูดรู้เรื่องเอาไปบอกแฟนมัน
เอ้ย ไงเสร็จยัง
เสร็จแล้วขอบคุณนะ
โอเค
ที่ให้เข้าห้องน้ำไปกันบ๊ายบาย
เอ้ยค่อยเจอกันบายว่ะ
นี่ไง แฟนตามมันอยู่พอดี ดาว
อะไรหรอ
พอดีเรามีอะไรจะเล่าให้ฟังอะ
เล่าอะไรอ่ะ ใจเย็นๆนะ
เอ้าทำไมมันได้อยู่ด้วยกัน อันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า
ก็
กูก็ไปถ่ายกันมาเมื่อกี้เขาไปวิ่งด้วยกันอะมึงก็ขึ้นไปถามแฟนมึงเองละกัน
เออกูเห็นไปเมื่อกี้เนี่ย
ไป ลองไปกินข้าวจะไปไหนไปกินข้าว
ไปไหนมาเหรอ
ไม่ได้ไปไหนนี่
ช่วงนี้เห็นไปกับเมย์บ่อยมากนะ
อะไรก็แค่เพื่อนปะ
เพื่อนเหรอ
เพื่อนนี่
แน่จริงเหรอ
จริง
เห็นไปบ่อยมากเลยนะ
อย่างงี้เงาได้ปะ งั้นแค่งี้เงาอย่างนี้ก็แค่นี้แล้วนะ
เพื่ออะไร
ลงมาเคลียร์กันหน่อยดิ
เคลียร์อะไรไม่อยากเคลียร์กับคนแย่งผัวชาวบ้าน
ลงมาก่อน
มีอะไร
ที่เธอโพสต์ว่าเราแย่งแฟนเธออะเธอเอาอะไรมาพูด
ก็ยังเห็นกันอยู่อะหลักฐานมันทนโทษ
ที่เธอโพสต์อะเราเสียหายนะ
เสียหายอะไรเหรอ
เรากับปานเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว เรามีหลักฐานทุกอย่าง เราสามารถเอาผิดเธอได้ เราจะไปหาทนาย เราแคปทุกอย่างไว้แล้ว
แล้วมันผิดยังไง
เธอรู้ไหม เธอทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ มาตราที่ สิบสี่ ผู้ใดนำเข้าข้อมูลเท็จทำให้ผู้อื่นเสียหาย อาจมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาท หรืออย่างเธออาจจะทั้งจำทั้งปรับก็ได้นะ
เหรอ งั้นขอคิดดูก่อนนะ
ก็แล้วแต่นะ เราพร้อมทุกอย่าง
อืม
หลักฐานก็มีทุกอย่างอยู่แล้ว
เหรอ เราก็คุยกันได้นี่ ทำไมต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่
งั้นฉันมีข้อเสนอให้เธอนะ เธอต้องไปลบโพสต์ แล้วก็โพสต์ขอโทษเรา เพราะว่าสิ่งที่เธอโพสต์อ่ะ มันทำให้เราเสียหาย มันไม่ใช่ความจริง เรากับปาน่ะก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ก็ได้ แต่อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าเธอมากิ๊กกับแฟนฉันจริงๆอะ
โอเค แต่เธออ่ะ ก่อนที่จะโพสต์อะไร ฉันอยากให้เธอคิดมากๆ คิดเยอะๆ เพราะว่าเธอโพสต์อะไรลงไปอ่ะ มันก็อยู่ในสาธารณะ มันก็เสียหายคนอื่น
โอเค งั้นเราก็ไม่มีอะไรค้างคาต่อกันแล้วนะ เอาทำไมเขาได้อยู่ด้วยกันละมึง
มึงไม่ตกใจเลยเหรอ ไม่ มึงไม่ตกใจเลยเหรอแฟนมึงอยู่ในนี้
ว่า
มึงก็
เข้าใจคนไม่มีแฟนไหม
เอา ไม่ มึงต้องเป็นประสาทแหม
ไม่ก็ นี่ไงมึงมันกำลังขึ้นห้องกันแล้วมึง
เฮ้ยมึง มึงถ่าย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 ไว้ถ่ายถ่ายแฟนมันจะรู้ไหมวะ
ไม่รู้หรอก
กูว่า
มึงเห็นมันไหม
เห็นเห็นเห็นอยู่ถ่ายถ่ายถ่ายมันทำอะไรกันวะ ทำอะไรกันไม่รู้ เอ้ากำ กำ
อืม ก็ได้ แต่อย่าให้ฉันรู้ละกัน ว่าเธอมาแฟนกิ๊กกับฉัน
หนึ่งแสนบาท หรือเธออะอาจจะทั้งจำทั้งปรับก็ได้ไหม
โอ๊ยโทษโทษ